สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราจะไปพูดถึงการรบกันที่ยูเครนว่าทางการของยูเครนมีความคืบหน้าในสนามรบอย่างไรกันบ้างส่วนกองกำลังทางอากาศของทางรัสเซียที่มีความได้เปรียบกองทัพของยูเครนจะทำให้การรุกกลับของทางยูเครนมีปัญหาอะไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์การรบในยูเครนนั้นต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงว่าทางกองทัพของรัสเซียก็ยังคงมีความได้เปรียบกองทัพยูเครนในเรื่องหนึ่งนั่นก็คือกำลังรบทางอากาศนั่นเองครับถึงแม้ว่าเครื่องบินรบของทางรัสเซียนั้นจะยังไม่สามารถครองอากาศหรือว่าทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายที่สำคัญของทางยูเครนได้อย่างเต็มที่ก็ตามแต่ทว่ากองทัพของรัสเซียในปัจจุบันนี้พวกเขาก็เริ่มได้ใช้งานเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ เค เอ ห้าสิบสอง นะครับทำการบินต่ำและเข้าโจมตีขบวนยานเกราะของทางยูเครนด้วยจรวดต่อต้านรถถังซึ่งมีระยะยิงราวๆ สิบ กิโลเมตรทำให้กองทัพของยูเครนนั้นสูญเสียยานเกราะรถถังไปมากเช่นกันครับ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายของกองทัพยูเครนนะครับหากว่าพวกเขานั้นมีเครื่องบินรบหรือว่าระบบป้องกันพลังอากาศระยะกลางที่สามารถเคลื่อนที่ได้จำนวนมากพอก็จะทำให้พวกเขานั้นสามารถจัดการกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีของทางรัสเซียได้ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมในปัจจุบันนี้กองทัพของยูเครนนั้นได้ใช้ระบบต่อต้านพลังอากาศแบบปะทะป่าซึ่งเมื่อวานนี้พวกเขาก็สามารถสอยเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดแบบซูยี่สิบห้าของทางรัสเซียตกได้หนึ่งลำครับกองทัพของยูเครนนั้นถึงแม้ว่าความพร้อมในการรบของพวกเขาอาจจะมีหลายๆส่วนที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับแต่ทว่าพวกเขานั้นก็มีพลังใจในการต่อสู้ที่ล้นหลามกองทัพของยูเครนนั้นต้องการที่จะยึดดินแดนของพวกเขากลับคืนมาจากการยึดครองของทางรัสเซียที่ผิดกฎหมายนะครับถึงแม้ว่าในบางครั้งบางเวลาอาจจะต้องเจอกับความสูญเสียอย่างหนักแต่กองทัพของยูเครนนั้นก็ยังคงทำการเดินหน้าสู้ต่อไปครับอย่างไรก็ตามก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับคุณผู้ชมโดยเมื่อ สองสาม วันก่อนนั้นทางการเยอรมนีก็ได้ประกาศว่าพวกเขาจะส่งมอบยานเกราะต่อต้านอากาศยานแบบเกรพาดให้กับทางการของยูเครน ราวๆ สี่สิบห้า ลำครับ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ที่มีประสิทธิภาพสำหรับการสอยเครื่องบินรบที่บินต่ำหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ได้ดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ต่างๆของทางยูเครนกันต่อเลยนะครับโดยเฉพาะการรบกันที่เมืองบักมุตนั้นกองทัพของยูเครนได้ออกมากล่าวว่าถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะทำการรุกแบบช้าๆแต่ทว่าทุกย่างก้าวของกองทัพยูเครนนั้นก็เต็มไปด้วยความแน่นอนครับซึ่งในปัจจุบันนี้พวกเขาก็พยายามทำสงครามแย่งชิงสนามเพลาะกับกองทัพของรัสเซียบริเวณรอบๆเมืองบักมุตครับและกองทัพของยูเครนนั้นก็สามารถยึดพื้นที่บริเวณทางด้านทิศเหนือและทางด้านทิศใต้ของเมืองบักมุตได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่มาจากบริเวณเมืองชาชีพย่านั้นก็สามารถใช้งานได้ปกติซึ่งเป็นเส้นทางขนาดใหญ่สามารถลำเลียงกำลังเสริมเข้ามาได้อย่างสบายเลยครับ ส่วนแนวรบทางด้านอื่นๆนั้นก็ยังคงไม่มีความคืบหน้ามากนักโดยแนวรบแถวๆบริเวณโอลิคลิฟทางการของยูเครนสามารถยึดแนวหน้าเพิ่มเติมได้เล็กน้อยถัดมาการรบกันที่สะพานแอนโตนอฟกี้เพราะว่าทางการของยูเครนใช้แต่เพียงฐานราบเบาเข้ามาทำการรบเท่านั้นซึ่งการส่งอาวุธเสริมที่เป็นอาวุธหนักนั้นก็ยังคงส่งเข้ามาไม่ได้นะครับซึ่งเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าแนวรบทางด้านนี้ทางกองทัพของยูเครนนั้นจะสามารถขยายผลหลังจากการที่พวกเขานั้นสามารถยึดหัวหาดได้หรือไม่ครับและสำหรับยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ทหารราบของพวกเขาก็เสียชีวิตไป เก้าร้อยสามสิบ นาย ยานเกราะ สิบสาม คัน รถขนส่งทางการทหาร สอง คัน ปืนใหญ่สนาม หก กระบอก โดรน เจ็ด ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง หนึ่ง ระบบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศ หนึ่ง ระบบครับเอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้รับทราบสถานการณ์การรบโดยทั่วไปในยูเครนกันไปแล้วทีนี้เรามาดูข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้สื่อต่างประเทศนั้นก็ได้รายงานว่าทางการจีนได้ส่งกระสุนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรให้กับทางการของรัสเซียผ่านช่องทางของอิหร่านครับ ซึ่งกระสุนชนิดนี้มันก็สามารถนำไปใช้กับปืนใหญ่สนามแบบ ดี ยี่สิบ ของทางรัสเซียได้ โดยในปัจจุบันนี้กองทัพของรัสเซียนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานกระสุนปืนใหญ่สนามในแต่ละวันราวๆ สองหมื่น ถึง สามหมื่น นัด เพื่อยับยั้งการรุกกลับของกองทัพยูเครนนะครับ ถือได้ว่ากระสุนปืนใหญ่ณปัจจุบันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าประเทศรัสเซียเองก็ไม่สามารถที่จะผลิตกระสุนปืนใหญ่สนามให้ได้เท่ากับความต้องการการใช้งานของกองทัพรัสเซียในปัจจุบันนี้ครับ อย่างไรก็ตามทางการจีนนั้นก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดในเรื่องนี้ แต่ว่าที่ผ่านๆมานั้นกองทัพจีนก็ได้ออกมาปฏิเสธตลอดนะครับในเรื่องที่พวกเขานั้นไม่ได้ส่งอาวุธให้กับทางการของรัสเซียแต่อย่างใดครับ ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมทางการของยูเครนนั้น พวกเขาก็สามารถยึดรถถังแบบ ที เจ็ดสิบสอง บี สาม ของทางรัสเซียได้จำนวนหนึ่งคันครับ ซึ่งทางนี้ก็ยังไม่ทราบว่าการยึดรถถังคันดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นณบริเวณใดนะครับ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณผู้ชม การที่ทหารของทางรัสเซียนั้นได้ทิ้งรถถังเอาไว้ในสภาพที่สมบูรณ์ พวกเขานั้นอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่าง หรือว่าจะเจอกับการรุกเข้าไปอย่างรวดเร็วของกองทัพยูเครน จนพวกเขานั้นไม่มีเวลาที่จะทำลายรถถัง หรือว่าเคลื่อนย้ายรถถังคันดังกล่าว ถอนกำลังหนีไปได้ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวในรัสเซียกันบ้างนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในภูมิภาคนิจนีนอฟโกรอดนั้น รถบรรทุกกระสุนปืนใหญ่ของทางรัสเซียก็ได้ชนเข้ากับรถบรรทุกน้ำมัน จนเป็นเหตุให้กระสุนปืนใหญ่หลายลังตกลงมาบนถนนเป็นจำนวนมาก จนเกิดภาพหวาดเสียวขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมในวันนี้ก็ยังเกิดเพลิงไหม้ที่โรงกลั่นน้ำมันในแคว้นดังกล่าวอีกด้วยครับ ซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่านี่เป็นเพียงอุบัติเหตุ หรือว่าเป็นการก่อวินาศกรรมกันแน่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่กองทัพของรัสเซียนั้นได้เปิดปฏิบัติการรุกรานยูเครน ก็ได้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอยู่บ่อยครั้งในแผ่นดินของรัสเซียนะครับ และนี่มันก็ได้เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่าในประเทศของทางรัสเซียนั้นก็ต้องมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการที่กองทัพรัสเซียนั้นก่อสงครามในยูเครนครับ ยังมีผู้คนอีกมากมายนะครับที่ต้องการต่อต้านสงคราม เพราะว่าการทำสงครามในครั้งนี้มันไม่ได้ส่งผลดีต่อพวกเขาแต่อย่างใดครับ ซึ่งทหารของรัสเซียเองก็ได้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากในสงครามครั้งนี้นะครับ และส่วนใหญ่นั้นก็เป็นทหารชั้นผู้น้อยที่ออกไปทำการรบในแนวหน้า และหากว่ามันไม่เกิดสงครามขึ้น พวกเขาก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องออกจากบ้านออกจากประเทศของตนเอง เพื่อไปทำสงครามที่พวกเขานั้นไม่รู้ว่าจุดประสงค์จริงๆของมันนั้นคืออะไรกันแน่ครับ ซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ